ค่ะ สวัสดีนะคะ พบกับช่องมุกกี้นะคะ วันนี้นะคะมุกกี้จะพาทำแป้งสาลีอเนกประสงค์นะคะสำหรับคนที่อยู่ต่างประเทศนะคะ และเรานะคะไม่มีแป้งสาลีนะคะ ที่จะทำขนมใช้นะคะ หรือที่เราอยากกินขนมไทยอะไรแบบนี้นะคะ ส่วนผสมหลักๆของที่ประเทศไทยก็คือต้องใช้แป้งสาลีอเนกประสงค์นะคะ ซึ่ง แป้งที่ต่างประเทศส่วนใหญ่เราจะเป็นแป้งปกติ แป้งสาลีปกตินะคะ ไม่ขัดสีนะคะ ก็คือเป็นแป้งหยาบนะคะ ดังนั้นมุกจะมาสอนวิธีทำแป้งสาลีอเนกประสงค์นะคะ ทำยังไงเรามาดูกันนะคะ อันดับแรกนะคะ อุปกรณ์นะคะ ก็จะมีแป้งสาลีนะคะ ตัวนี้แป้งสาลีที่ซื้อตามร้านปกตินะคะ เบกกิ้งโซดานะคะ เกลือนะคะ โอเค ถ้าคุณพี่นะคะ ไม่มีอุปกรณ์อะไรเลยนะคะ ก็ตวงได้เลยนะคะ 1ถ้วยตวงนะคะ 1ถ้วยตวงเท่ากับ 12 ช้อนโต๊ะนะคะ นับไปเลยนะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 นะคะ 10 11 นะคะ 12 นะคะ เราก็จะได้แป้งที่ 240 ml นะคะ หรือ 240 กรัมนะคะ หรือถ้าเป็น หน่วยของเบเกอรี่ก็เท่ากับ 1 ถ้วยตวงนะคะ เสร็จแล้วนะคะ คุณพี่ใส่ เบกกิ้งโซดานะคะ ช้อนชา ช้อนกาแฟนี่นะคะ ก็คือช้อนชานะ ใส่ลงไปเลยนะคะ ครึ่งช้อนชา โอเค ต่อด้วยเกลือนะคะ 1 ช้อนชานะคะ มุกตวงไว้แล้วนะคะ โอเค เสร็จแล้วเรามาใช้ ตัวคนนะคะ คนให้เข้ากัน คนไปเรื่อยๆนะคะ ช้าๆนะคะ ให้ส่วนผสมของเบกกิ้งโซดานะคะ และแป้งสาลีนะคะ ได้แป้งสาลีปกตินะคะ ได้เข้ากันนะคะ โอเค ถ้า ก่อนนะคะ คนไปเรื่อยๆนะคะ อันนี้มุกทำให้ดูเป็นตัวอย่างนะคะ คุณพี่ก็ ก่อนที่จะนำไปใช้นะคะ กรองก่อนนะคะ นำไป ร่อนก่อนนะคะ โอเค เสร็จแล้วนะคะ อันนี้คือ แป้งสาลีอเนกประสงค์นะคะ ที่เราใช้ ที่เมืองไทยเขาเรียกสูตรในขนมไทยเขาเรียกว่าแป้งสาลีอเนกประสงค์ ทำง่ายๆแบบนี้นะคะ สาระดีๆเดี๋ยวมุกจะนำมาแชร์กันนะคะสำหรับคนที่อยู่ต่างประเทศนะคะหรือต้องการทำขนมทำอาหารนะคะ แล้วก็ ท่องเที่ยวอะไรต่างๆ ผลิตภัณฑ์ที่อยู่ในต่างประเทศที่ประเทศรัสเซียหรือไครเมียต่างๆ ก็มาแชร์กันนะคะ โอเค สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ